วันนี้เราจะมาแจกสูตรปลาหมึกน้ำดำสไตล์คนระยองนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่ามันทำง่ายแค่ไหน หรือ มันจะทำยังไงให้อร่อยเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลย ตอนนี้เราใช้หมึกประมาณห้าขีดครึ่งนะครับเนี่ยครับ ก็ถือว่าครึ่งกิโลแล้วกันเนาะใช้หมึกประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูสูตรกันเลยว่า อ่าเราต้องใช้หัวหอมเท่าไหร่นะครับ ก็เป็นหัวหอมนะครับเป็นแต่เราใช้หัวหอมใหญ่นะครับเพราะมันหั่นง่ายนะครับ หัวหอมอย่างน้อยสักหนึ่งขีดนะครับเนี่ยครับ หนึ่งขีดนะครับกำลังสวยอ่าให้มันแมทกับอ่าเจ้าหมึก ครึ่งกิโลนะครับ อย่างน้อยต้องหนึ่งขีดนะครับ ยิ่งมากยิ่งดีนะครับ น้ำของปลาหมึกน้ำดำเนี่ยมันจะหวานมากเลยนะครับโอเคนะครับอย่าลืมนะครับเราก็ล้างหมึกไว้เรียบร้อยแล้วนะครับเนี่ยครับคือหมึกต้องล้างให้สะอาดนะฮะจะสังเกตว่าเวลาเราซื้อหมึกนะครับต้องตัวต้องขาวแบบนี้นะครับ ตัวต้องใสตาต้องใสนะครับ แล้วก็ อย่าให้เป็นหมึกที่เละๆเหลวๆนะครับ เพราะฉะนั้นถ้ามันเละมันเหลวเนี่ยเราต้มยังไงมันก็ไม่หวานนะครับ เพราะฉะนั้นสูตรตรงนี้สำคัญที่สุดก็คือเรื่องของปลาหมึกต้องสดจริงๆนะครับ หมึกที่เรามานำมาแล้วก็ต้องเป็นหมึกกระตอย หรือว่าลูกหมึกหลอดนั่นเองนะครับ เราใช้หมึกกระตอยตัวเล็กนิดเดียวเองครับเนี่ยดูดูนิ้วผมนะครับเห็นไหมฮะตัวมันเล็กเท่ากับนิ้วก้อยเนี่ยครับประมาณเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นอันนี้เราชั่งมาแล้วเมื่อกี้ก็ประมาณห้ากิโลนะครับ อันนี้ล้างให้สะอาดเลยนะครับ เดี๋ยวต่อไปเรามาดูหัวหอมนะหัวหอมมีความสำคัญมากแล้วก็ซอยหัวหอมด้วยนะครับ ซอยให้ละเอียดเลยนะครับ ก็หั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้นะครับ ง่ายๆเลยครับไม่ต้องคิดอะไรเยอะ นะครับจำไว้เลยนะครับหัวหอมยิ่งเยอะยิ่งน่ากินนะครับ เรียบร้อยนะครับตอนนี้หัวหอมเราจะได้ แบบนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวเราไปหักเอานะครับก็จำไว้เลยนะครับหัวหอมยิ่งมากน้ำปลาหมึกจะยิ่งหวานนะครับโอเคครับเดี๋ยวเราเตรียมตัวอื่นต่อเลยที่สำคัญนะครับพริกขี้หนูนะครับพริกขี้หนูสดเนี่ย สักสิบเม็ดนะครับขึ้นอยู่กับเราชอบเผ็ดน้อยเผ็ดมากนะครับเพราะว่า ทำไมต้องใส่พริกขี้หนูสดเพราะว่าตัดเลี่ยนนะครับตัดเลี่ยนเพื่อไม่ให้ปลาหมึกน้ำดำเนี่ยมันเลี่ยนเกินไปนะครับเดี๋ยวเราก็จะทุบให้มันพอแตกนะครับไม่ต้องหั่นนะครับให้ใช้ทุบนะครับนี่นะครับเราก็ทุบให้แตกแบบนี้นะครับไม่ต้องหั่นนะครับให้มันแตกเฉยๆนะครับให้เม็ดมันกระเด็นออกมาแค่นี้พอนะครับทีนี้ตัวสำคัญนะครับ ของการทำหมึกน้ำดำนะครับก็คือน้ำนะครับ ปริมาณน้ำเนี่ยถือว่าสำคัญนะครับเดี๋ยวผมจะชั่งกิโลให้ดูเลยนะครับตอนนี้จะเห็นว่าหม้อ หนักประมาณสองขีดนะครับเดี๋ยวมาดูปริมาณน้ำเลยนะครับว่าจะใช้กี่ขีดนะครับผมก็จะเทน้ำใส่ไปในหม้อนะครับ เอาละครับ ตอนนี้เราได้ปริมาณน้ำแล้วนะครับ ปริมาณน้ำเนี่ยคือ อ่ามันใช้ความชำนาญนะครับ จะเห็นว่า ตรงนี้ตอนนี้ เราดูเลยนะครับว่ามันมากี่ขีดแล้วนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ขีดนะครับ เท่ากับว่าลบสองขีดที่หม้อเท่ากับเราใช้น้ำประมาณหกขีดนะครับ เพราะฉะนั้นแปลว่าน้ำมันต้องพอๆกับหมึก เพราะว่าหมึกมันครึ่งกิโลพอดีนะครับ เพราะฉะนั้นจริงๆแล้วเดี๋ยวผมว่าเอาห้าขีดพอให้เท่ากับตัวน้ำหนักของหมึกเลยนะครับ เอาอย่างนั้นดีกว่า เดี๋ยวผมเอาน้ำออกหน่อย เพราะว่าเท่าที่ผมดูแล้วเนี่ยน้ำมันแลเยอะไป เดี๋ยวมันเจิ่งเกินไปมันจะไม่อร่อยนะครับ เนื้ออ่าน้ำมันจะไม่หวานนะครับ ปลาหมึกน้ำดำเนี่ยมันต้องหวานด้วย ขี้ของปลาหมึกนะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะเอาน้ำออก เพราะฉะนั้นสรุปเราจะใช้แค่ห้าขีดนะครับ โอเคนะครับ ครับสิ่งแรกเลยเราก็ใส่ใส่เกลือป่นครับ สักประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ เอ้ยโทษทีเราใส่เกลือป่นสักประมาณครึ่งช้อนชานะครับ ก็เป็นซีอิ๊วขาวนะครับที่เราเตรียมไว้นะครับ เราจะเตรียมไว้ประมาณสามช้อนโต๊ะนะครับ เดี๋ยวเวลาเราตักจริงๆเนี่ย เราจะตัก ไม่ให้หมดเหมือนเดิมนะครับ เราจะตักไว้สัก สองช้อนนะครับ แล้วเดี๋ยวเราค่อยชิมแล้วค่อยเติมทีหลังนะครับ อย่าลืมนะครับ ตรงนี้สำคัญนะครับ จากนั้นก็ตามด้วยพริกขี้หนูนะครับที่เราทุบแตกไว้นะครับ ใส่ไปเลยครับ แล้วก็ตามด้วยหัวหอมซอยนะครับ ที่เราซอยไว้นะครับ ใส่ไปให้หมดเลยครับ นี่นะครับ เปิดไฟกลางนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับ เปิดไฟกลางนะครับ ไม่ต้องแรงมากนะครับ เดี๋ยวเรารอให้เดือดแล้วค่อยใส่หมึกนะครับ จะสังเกตว่าปริมาณน้ำเนี่ย ตอนนี้เราใช้แค่ประมาณ ห้าขีดเท่านั้นนะครับนะครับ จากหมึกห้าขีดเหมือนกัน เอาละครับ และตอนนี้เราจะเห็นว่าน้ำเดือดพล่านแล้วนะครับ เราก็ตักหมึกใส่เลยนะครับ ตักหมึกใส่เลยนะครับ เนี่ยครับ ห้ามคนนะครับ อาหารทะเลทุกชนิดนะครับ เวลาเราต้มหรือเราแกงเนี่ยห้ามคนเด็ดขาดนะครับ ใส่ไปเลย เห็นไหมครับ เราจะเห็นว่าพอเราใส่ปลาหมึกไปเนี่ยน้ำมันจะไม่เอ่อล้นหรือท่วมปลาหมึกเห็นไหมครับ เนี่ยครับ การทำปลาหมึกน้ำดำเนี่ยสำคัญเรื่องน้ำกับหัวหอมนะฮะ อย่าให้น้ำเยอะเกินไปนะครับ แต่หัวหอมเนี่ยบอกเลย ยิ่งมากยิ่งหอมยิ่งหวานน้ำหมึกน้ำต้มเนี่ยมันจะหวานนะครับ เอาละครับตอนนี้เราก็เปิดไฟอ่อนนะครับลดไฟลงนิดนึงนะครับไม่ต้องเร่งนะครับให้มันค่อยๆเดือดนะครับ เพื่อให้ปลาหมึกมันค่อยๆสุกนะครับ เปิดไฟอ่อนไว้ก่อนโอเค
สังเกตว่าสีของน้ำเริ่มดำหน่อยๆแล้วเห็นไหมฮะเพราะว่า
เดี๋ยวเรารอ
เออยิ่งต้มนานๆเข้าน้ำ ขี้ของหมึกเนี่ยที่มันอยู่ในตัวหมึกครับมันจะแตกถุงขี้นะครับมันจะแตกแล้วน้ำจะค่อยๆดำออกมาอย่างนี้นะครับ และสังเกตว่าปริมาณน้ำกำลังดีเลยนะครับเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราใส่ซีอิ๊วขาวนะครับอย่าลืมนะครับอย่าใส่หมดนะครับเราใส่ประมาณสักหนึ่งช้อนก่อนก็ได้ครับแล้วชิมนะครับแล้วก็ถ้าไม่นั่นก็ช้อนที่สองนะครับโอเคครับ
ครับแล้วตอนนี้เราก็จะใส่ซีอิ๊วขาวนะครับเนี่ยครับ หนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ สองช้อนโต๊ะก่อนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราค่อยชิมนะครับแล้วก็อย่าลืมนะครับ ที่ผมบอกเลยนะครับผงนัวครับใส่ไปเลยครับหนึ่งช้อนชานะครับ เพราะถ้า เราต้มนานเกินไปหมึกมันจะหดเห็นไหมฮะเนี่ยตัวมันเริ่มเล็กแล้วเพราะนั้นเราต้องรีบ ใส่แล้วรีบชิมนะครับ อืม สองช้อนโต๊ะกำลังดีเลยครับอ่ามันจะจืดนิดๆนะครับแต่ว่าเวลามันเย็นแล้วเนี่ยครับมันจะเค็มเพราะฉะนั้นเวลาต้มพวกนี้นะครับให้ต้มให้จืดไว้หน่อยนะครับอย่าให้เค็มนะครับไม่งั้นเดี๋ยวพอมันเย็นแล้วมันจะไม่อร่อยมันจะเค็มเรียบร้อยนะครับอันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับหมึกน้ำดำนะครับตอนนี้เราก็ปิดแก๊สได้เลยครับ เรียบร้อยนะครับพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ แล้วเดี๋ยวเจอทริปหน้านะครับเจอกันใหม่นะครับ ยังไงชอบก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็ฝึกทำอยู่บ้านนะครับช่วงโควิดรอบสองนี่ทำกับข้าวอยู่บ้านกันนะครับกินอาหารเองปลอดภัยกว่าเยอะนะครับดีกว่าไปเสี่ยงซื้อข้างนอกนะครับ โอเคสวัสดีครับ